สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องป้าบุษ Share เช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าบุษยังคงติดตามข่าวของโรงเรียนสารสาสน์อยู่นะคะ ซึ่งประธานเครือสารสาสน์สดอีกนะคะ ลั่นไม่กลัวปิดโรงเรียน เอาที่ไปขายกำไรดีกว่า เด็กละเมอทำเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งนายพิบูล ยงค์กมลประธานโรงเรียนเครือสารสาสน์ ลั่นนะคะ ไม่สนถ้าพ่อแม่จะพาลูกออก ถามถ้าออก 3,800 คนทีเดียว โรงเรียนอื่นจะรับยังไง ส่วนถ้าปิดโรงเรียนก็ไม่แคร์ ถ้าปิดก็เอาที่ไปขายกำไรดีกว่าเห็นๆ ซึ่งจากกรณีมหากาพย์ดราม่านะคะ ครูจุ๋มสู่การสัมภาษณ์นายพิบูล ยงค์กมลประธานโรงเรียนเครือสารสาสน์ที่ล่าสุดให้สัมภาษณ์ว่าได้ไล่ลูกสาวของตัวเองที่เป็นผู้บริหารโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ออกแล้ว และมีเหน็บๆนะคะ ผู้ปกครองด้วยว่าเรื่องที่บอกว่ากระทบจิตใจเด็กมันพิสูจน์ได้ไหม คนเราจะไม่มีภูมิคุ้มกันเลยหรือ ล่าสุดนะคะ ก็ได้มีการสัมภาษณ์นะคะ นายพิบูล ยงค์กมล ซึ่งนายพิบูลยอมรับว่าตนมีลูกสาวที่เป็นด็อกเตอร์ และให้ดูแลที่สารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ แต่ลูกสาวก็ทำตัวเป็นแม่พระ อยากให้คนอื่นรักเขาอย่างเดียว ผู้บริหารบกพร่องเอง ส่วนที่ผู้ปกครองบอกว่าจะพาลูกหลานออกจากโรงเรียนนั้น ตนมองว่าคนพูด พูดเอาแต่ได้ พูดเอาแต่มัน เด็ก 3,800 คนไปเรียนที่ไหน ถ้าจะย้ายก็ย้ายไปเลย ถ้าไม่พอใจ เวลาจะพูดก็เอาแบบประนีประนอมหน่อย ไม่ใช่แห่กันมา มันใช้ได้หรือ เราต้องพูดกันให้รู้เรื่อง ไม่ใช่มาพูดกันเฮฮาป่าเถื่อนกันอย่างนี้ พิบูลก็ยังกล่าวอีกนะคะว่าความดีที่เราทำไว้มีเยอะแยะมากมาย แต่พอมีเรื่องนิดเดียวที่บกพร่องก็เอามาตี แล้วจะมาล้มล้างความดีทั้งหมดนี่ มันคิดเป็นไหม อย่างกรณีปิดโรงเรียนนี่ มันเอาหัวแม่ตีนคิดหรือ ซึ่งก็มีการถามนะคะว่าถ้ามีการปิดโรงเรียนกลัวไหม นายพิบูลบอกว่าถ้าปิดโรงเรียนตนก็ไม่กลัว ตนจะขายที่กำไรดีกว่าโรงเรียนอีก สาขาอื่นอยากให้ปิดก็ปิด ตนจะขายที่ ซึ่งหากผู้ปกครองจะไปตนไม่ว่า แต่ช่วยไปแบบอารยชนหน่อย ตนขอโทษและจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เรื่องเงินชดเชยนั้นก็ต้องว่าไปตามจริง ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ บอกว่ากระทบกระเทือนจิตใจ แล้วขอ2 ล้าน ใครจะให้ ไม่ใช่ว่าลูกคุณนอนละเมอ แล้วเอามาเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนเรื่องใบประกอบวิชาชีพครูนั้น ส่วนใหญ่มี แต่ที่ไม่มีเพราะเป็นครูใหม่ บางคนเพิ่งจบมา เขาก็ขอผ่อนผัน ไม่อย่างนั้นจะไม่มีครู ตนเข้าใจ ตนอายุ 85-86 แล้ว ตนเข้าใจ ผมบอกเลย การศึกษาเมืองไทยห่วย บอกเลย ห่วย พอเราเอาการศึกษาใหม่ๆมา ก็ไม่ยอมเปลี่ยน เรื่องที่ทัวร์ลงมันก็คือกระแสสังคม โรงเรียนดีก็เพราะครูดี ครูดีก็มีเด็กมาเรียน โรงเรียนในเครือสารสาสน์ยังดีเพราะมีเด็กกว่า 94,000 คน มีที่ไหนในโลกมีโรงเรียนมากขนาดนี้ และฝากไปบอกผู้ปกครองด้วยว่า ก่อนพาลูกเข้าเรียน ได้ถามก่อนไหมว่าอะไรถูกใจเขาไหม และถ้าไม่ถูกใจจะมาเรียนทำไม ถ้าไม่ถูกใจก็ไปเรียนที่อื่นสิ ซึ่งประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์นะคะ หลังจากคุณพิบูล ยงค์กมลนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ และมีสาระฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับวันนี้ป้าบุษลาไปก่อน สวัสดีค่ะ